ตายหนึ่งค่ะ
ตายสองอ่ะ
โดนแพรรี่ค่ะ
ขอม่วงก็
แพรรี่ค่ะ
ร้านก็
โอ้โห
ลาดคมโคมาก
เออลูกหัวใจโคตรไวอ่ะ
เอานึกว่าพี่โอ๊ตเกือบ
เออ
หัวใจโคตรไวอ่ะ
ได้แล้ว
หมดหมดแล้วอ่ะ
โอ้มันฮิวเยอะเกินไปว่ะ
ลอยนี่แน่นี่ตายแน่
อยู่
ไหวล้านเปอร์เซ็นต์
ได้เลย
หลังเข้าหลังเข้า ไป เดี๋ยวท่าน
ฮีโร่มาแล
ทำได้เลย
ตายแล้วเหรอ้
ว
เออเอาดิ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 
เออลืมคอมโบหรือเปล่าเออ
อุ้ย
เอา
นะลืมกดเอหรือเปล่าแบบ
มีเอฟแล้ว
ต้องให้เบรกโอ้โห
เล่นดีกว่า
เว้ย
อ๋อ เออ
เว้ยผมเหลืองวะ
ช่วยฉันทีได้ไหม
ผมเหลืองวะ
โอ้
การไม่ดีแล้ว
ว่า
มันลงแล้วเลต้าลง
อะไรเรา
มันจะเพื่อนวะ
เส้นหนึ่งก็ชบเส้น เส้นออกมา
ไม่ยิงหนึ่งที ถอย
เฮ้ย
เนี่ยมาเนี่ยมานะ ตาย
ครับ ตอนนี้ลงมา
ตายหนึ่ง
ตายด้วย เนี่ยแต่หลังทีเดียว ตาย
สวยโอ้ยออกมาเลย
นี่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 
ตอนนี้
โอ้ยตายว่ะ
เดี๋ยวมัน
เฮ้ยโดน โดนสาม
ไหน
เนี่ยระวังอันติอุ้ย อุ้ย
ตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ตาย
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 มาแฟน
เพื่อนมันมาเพื่อนเราลงมา
แฟนต้าต่อได้ ใจเย็นแนวเดียวกัน
อุ้ยอุ้ยโดนแช่อุ้ยอุ้ย
ต้า จ้ะ
ตายตายกินได้กินได้กินได้
มันติมาติมาติมาจ้า
กินได้กินได้ ไปไปเอาเต็ม
เสียบ เสียบแล้วหนึ่ง
เอาวะกัน นี่ก็ฝาก
ซ้ายซ้ายไว้กระโดดซ้ายซ้ายถ้ามันไกลอ่ะกระโดด
ไป
เสียบเล่นมั่วมากเราตาย
เล่นเราก็
ไม่
เอา เออเนี่ยมาตอนนี้
ไปเลย นี่เก็บทันปะ
สามพัน
เฮ้ยอันติเนี่ยหรอ
เหี้ยน่าเก็บก่อนว่ะ
ออกมาโดนมา
อ่า เดี๋ยวเรียกเลยว่าสวยเราต่ออยู่
เรียบเรียบเรียบ
ต่ออยู่วันแจ๊
เอาละเต้
ทันไหม
โอ้ไม่เอาไปละ
เอา
ไม่ใครวะ
ทองที่ไม่มีจริง
อะไรวะ
โดดซ้ายซ้ายนะ
ไม่
ไม่เอาแบบเออตัวขัดเป็นที่ว่า
ออนสวรรค์
ปล่อยสบายใจก็ได้
ตัวไหนโลอะเต่า
ไม่เสียก่อนละ
เห็นว่าตายแม่งแบบว่า
โดน แต่ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยเอา
เอ้ยเอ้ย
กูออกได้อะไร ไม่โดนไล่นะ
เชื่อ เพิ่ม
โดนไล่โดนไล่โดนไล่
เออมาต่อมาต่อตาย
อ๋อลงปั๊ม เฮ้ยโดน
มาตาย เกียร์ไหนอะเออตายอีกหนึ่ง
เออตาย
เจได้เจโดนไม่ถือบัฟวะ เจเจได้ เจสิ้นแล้วเจน
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมาแล้ว
ยังหาไม่เจอเลย
ตอนนี้เพนะ
เปล่า
โอ้ย
ฟอร์มไม่ดีแล้วเราไม่ดี นี่มันพลาด
เดี๋ยว
มันลงแล้วเอ้ยแต่มันเยอะจังวะ
เออมันควรเอานะ
ตรงนี้
ตัวไหน
เออไป
ไอ้นี่จะตาย
ไปวิ่งไวใส่น้ำ number one ขอทำไม มา
โอ้ ผ่านไปก่อนก็ได้ เฮ้ยโดนจิก
ใส่อยู่ กำลังกลับช่วย
โดนตัวหนึ่งอ่ะ
เอ็นโนสามไอ้เซนกลับมา
กำลังกลับไปช่วย บอกแล้วกำลังกลับไปช่วย
เอาเลย
ไม่แน่ติดปะ
โดนละ
ไม่ต้องก็ได้มั้ง
ยังไม่ต้องไม่ต้องไหวอยู่ไหวอยู่ไม่ต้อง
ครับโดนละ
ไว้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 
อ๋อ วิ่งไวใส่น้ำ
อายาโยโตะ
ตายแล้วตายแล้วแล้วไซร่าโนติดอ่ะไซร่า
ไปแล้ว
เอาแต่ละเลยปิดเจเจคอมเอฟ
ใช่
เอฟเอฟ
ใช่โดน
หลบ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 ไปหน่อยไปเอฟขัดให้หน่อยอ่ะสาว
ไม่มีจ้าเอฟคิวดาวมั้ง
โอ้โห
ตายจ่ายเราก็จ่ายได้ไหมลูกหมู
โอเค
จะไม่ต้องจ่าย
ไวเปอร์ด้วย
เหรอ
จ่ายไปเปิดจ่ายแล้วก็เดี๋ยวนี่แก้ให้นี่แก้ให้
มีไวเปอร์
แค่ตายจ่ายเราก็จ่ายแค่นั้นแหละ
ใครกันให้มาบีบตาย สอง
ไป
สอง
ไม่ต้องจ่ายเดี๋ยวนี้
ไม่บ่อย
แฮร์รี่ ไปนะ เอาคนได้ไง
เฮ้ยรถสองใช่ไหม
โอ้ จบไป
เย่ ฮะ รออยู่แล้ว
ใครยิงมาวะ
ตาย
กดเป็น
ตาย โอ้
อ๋อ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 
หลายเดือนแล้วไอ้เนี่ย ข้ามมันทีหลายเดือนแล้ว ใช่
เอาวองเอาวองเอาวอง สี่แล้วหมู
ไปนะ ไปไปไป
เดินมา
เออ
เอาเดี๋ยว
ไปต้องที่จะลงที่จะหมด
มาที่ปั๊ม เออปั๊ม อันนี้มันตีเตอร์
ไม่เหลือตีสุดท้ายแล้วมามาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ปั๊มเสร็จแล้ว
เหมือนจะมีตี้เสก
เดินตายฟรี
แต่มันจ่ายอยู่นะมันไม่มีแล้วไม่มีแล้วจะเป็นตี
อ๋อ
อะไรอีก
อ๋อสองหนึ่งเออสามสาม
ได้สามสาม
ไม่โดน
เดินตายไปละ
สาม
ไปเลยไปเลย เอาตายได้ปะ
นี่มานี่มานี่ไม่เอาซ้ายเอาซ้ายละ
ไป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 
ปั๊มให้นะปั๊มให้
รวบรวบบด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 
โอ้ยสนได้นะโอ้ยสนโอ้ยสน ได้นะ
รวบบดรวบบด
โอ้ยไม่มาติดอะ
อะไรวะ